สวัสดีครับผมจันเชนนะฮะวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูอู่อีกอู่หนึ่งนะฮะอยู่ในซอยวัดลาดปลาดุกนั่นเองครับกับอู่ฮาร์ด HP SERVICE ครับตามมาดูกันเลยครับผม เรามาพบกับน้องฮาร์ดแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมฮาร์ดครับฮาร์ดดิฟฟี่ HP Service
ออฟเฟอร์ครับ HP Service ครับ
นี้เราอยากจะทราบว่าประวัติของ Hard Defi HP Service เนี่ยมาได้ยังไงครับ
ก็ เริ่มจากทำพวกอะไรแต่งก่อนทำพวกติดดิฟฟี่แล้วเราก็ มา พอจังหวะกระแสมันเข้ามาเป็นพวกรถซิ่งรถหลังถนนเริ่มใช้งาน e 5ติดกล่องทำนู่นทำนี่เราก็ เล่นด้วยรถตัวเองทำมาเรื่อยๆจนแบบพัฒนาทำเครื่องทำอะไรด้วยรถตัวเองก่อนแล้วก็มีพวกกลุ่มเพื่อนฝูงเข้ามาให้เราทำติดกล่องทำนู่นทำนี่แล้วก็ทำเครื่องขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเราก็ ขยับมาเป็นอู่ ก็ทำเป็นพวกรถแข่งลงสนามประมาณนี้ครับ
อ๋อมีรถแข่งลงสนามด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยนอกจากที่ร้านรับทำรถแล้วเนี่ย ก็มีทำอะไรบ้างฮะเกี่ยวเรื่องทำรถเนี่ยเราทำอะไรกับมันไหม
ครับ ก็เริ่มตั้งแต่ step เบื้องต้นเปลี่ยนหัวฉีดหัวเทียนไล่กรองอากาศตาม step พื้นฐานก่อนแล้วก็ขยับมาเป็นพวกใส่กรอง
อืม
แล้วก็ขยับเป็นทำฝาทำกำลังอัดใส่แคมซิ่ง ครับผมแล้วก็ทำท่อนล่างอะไรก็ตาม step ขึ้นไป ครับผมประมาณนี้ครับ
ผลงานในสนามมีอะไรบ้างครับที่ผ่านมา
ก็
jazz
จะวิ่งส่วนมากก็วิ่ง งาน ค่อนข้างจะเป็นงานพวกรายการค่อนข้าง พวกโตโย่อย่างนี้ Rev Up เราก็วิ่ง
อื ม
Rev Speed ที่ผ่านมาเราก็วิ่ง
เราจะเน้นว่าถ้ามีเวลาเราจะไปวิ่งมากกว่า
ผลงานของทางอู่เนี่ยครับมีอะไรบ้างครับที่ผ่านมา
ก็อย่างล่าสุดจะมีเลฟสปีด11 12 มีนา ครับผมแล้วก็งาน
Honda Day
Honda Day ครับที่เป็นรายการใหญ่แล้วก็หยุดพักเพราะผมก็ติดงานบวช
อ๋อเพิ่งไปบวชมานะฮะ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่
ประมาณนี้
ลูกค้าเนี่ยที่มาร้านเนี่ย มา step ไหนบ้างครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ ใส่กล่อง แล้วก็ทำกำลังอัดอย่างเช่นฝาสูบทำ port เปิด port เป็น step เบื้องต้นของการทำกำลังอัดแล้วก็ขยับไปก็เป็นเปลี่ยนลูกกำลังอัด
เปลี่ยนโลก
บางคนก็แค่ใส่ cam อย่างเดียวก็มีครับ
เดี๋ยวแค่นี้ก็มี
ประมาณนี้ใช่ครับใส่ cam ฝาเดิมเครื่องเดิมอะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่งบประมาณของลูกค้าหรือว่าความต้องการของลูกค้า
ตามงบอยากแรงก็ตามงบ
มีแตกต่างกันไป
ตามงบ
ตามงบไปก็ลูกค้าจำกัดงบมาเท่าไหร่เราก็จัดให้เท่านั้น
ใช่ครับ เราก็จะคุยกันก่อนว่าอยากได้ประมาณไหนอะไรยังไงงบประมาณที่เราตั้งไว้ประมาณนี้หรือว่าลูกค้าให้เราเสนองบประมาณไป
ใช่
เช่นสมมุติว่ารถคันนึงมีงบประมาณให้เท่านี้
อืม
เราจะทำอะไรให้เขาได้บ้างหรือว่า ยังไงประมาณนี้ครับหรือว่าถ้าเกิดจะทำลงสนามอยากได้พิกัดเวลาเท่าไหร่
อืม
ก็แจ้งเรามาแล้วเราก็เสนองบประมาณไปถ้าลูกค้าโอเคเราก็ตกลงเริ่มงานอะไรประมาณนี้ครับ
เพราะจริงๆคอนเซ็ปต์ของที่นี่ก็ง่ายๆก็คือแบบว่ารถบ้านใช้งานไปเที่ยว
รถบ้าน
ใช่
ได้ซิ่งได้
แอบซิ่งหลังนั้นหลัง
ใช่ครับ
เพราะว่ารถทุกคันก็สามารถขับไปต่างจังหวัดขับไปเที่ยวขับอะไรได้
ถนน
ใช่ครับ
ปกติไม่ใช่แบบว่าขับได้แต่ในกรุงเทพหรือขับเฉพาะแข่งอย่างเดียวไม่ใช่คอนเซ็ปต์เพราะคอนเซ็ปต์ของเราคือรถบ้านเบาะครบ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะ
อะไรแบบเนี้ย
ยกตัวอย่างได้เป็น jazz ละกันเดิมๆนะฮะเกียร์ออโต้ไม่มีอะไรเลยอยากจะขับสนุกเนี่ย
ครับ
จะแนะนำอะไรบ้างครับ
เบื้องต้นก็ถ้าเป็น Jazz GE ยกตัวอย่าง Jazz GE ก่อน ก็จะมี แผ่นกรองอากาศทำท่อ Air Duct ถ้ายังเป็น step เริ่มต้นคือแบบไม่มีกล่อง หัวช่วงหัวฉีดประมาณนี้ครับแล้วถ้าเกิดขยับไปก็เป็นใส่กล่อง ขยายลิ้นปี่ให้เป็นขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดจะเริ่มเปิดเครื่องก็คือขยับไปใส่ camshaft เป็น cam ซิ่งก็มีหลาย stage stage หนึ่งคือรถไม่มีกำลังอัดเป็นรถเครื่องเดิม stage สองก็เป็นกำลังอัดหรือว่าเป็น stage รถแข่งก็มี
อืม
ทางร้านเราก็มี cam ของเราเอง
แล้วอย่างสมมติว่าถ้ารถลูกค้ามีกล่องมาแล้วเนี่ยอยากจะ up step เซ็ตเทอร์โบ
ครับ ได้ครับตามความต้องการของลูกค้า
เริ่มเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าอย่างรถเดิมๆไส้เดิมคือเครื่องเดิมไม่เปิดเครื่องไม่แก้เครื่องก็เป็นเหมือนภาษาติดปากติดตลาดบ้านเราคือบลูทูธติ๋วก็คือประมาณ 0.4 0.5 แล้วแต่ บล็อกเครื่องว่าจะไหวประมาณไหนก็จะเริ่มต้นอยู่ประมาณถ้าอย่างเครื่องบล็อกเล็กก็อยู่ประมาณ 39,000 ครับบล็อกเล็กนี่คือ jazz อะไรพวกนี้ครับถ้าเกิดขยับเป็นบล็อกใหญ่อย่างเช่น FB ก็คือจะขยับขึ้นมาอีกราคาอีกประมาณอยู่ประมาณ 42,000 43,000
พวก FB เนี่ยเราจะใช้เทอร์โบอะไรฮะ
อ๋อแล้วแต่ความต้องการเหมือนกันครับเราจะคุยกันก่อนว่าอยากได้ประมาณไหน
รถเดิมๆเลย
ขับ ก็จะประมาณพื้นฐานก็ประมาณ04หรือ 05แต่ส่วนมากที่ร้านจะเป็น
สี่
TD 05ปาก 2ช่องเพราะจะดึงลึกกว่าหรือว่าพออนาคตลูกค้าอยากขยับ
เป็น ที่ดีนะ
step อย่างเช่นเอ้ยตอนนี้แค่นี้อนาคตอยากเปลี่ยนก้านเป็นอะไรเทอร์โบมันก็ยังจะไปได้อีก ในหนึ่งระดับ ครับผม
ครับรถคันนี้มีอะไรบ้างครับฮาร์ท
ตอนนี้นะครับเป็น L15 เครื่องบล็อกเดิม ตรงรุ่น เซ็ตเทอร์โบครับ เครื่อง ทำไส้ครบทุกอย่างใส่เต็มลูกก้าน ข้อฝา สิ่งที่จำเป็นต้องมีเราใส่หมด
อืม
ครับผมเทอร์โบก็จะเป็นกาเลต AR50 เป็นตัว ball bearing GT 3576ครับผม ประมาณนี้ครับก็
กล่องคนไทย
กล่อง ก็ทั่วไปกล่องคนไทย เน้นที่อู่จะเป็นเน้นกล่องไทยประมาณนี้ครับ ก็หัวฉีดก็จะเป็น 1,200 ประมาณนี้ครับผมคลัตช์ก็ BRC แรงม้าคันนี้ อยู่ที่505แรงม้า505อยู่ที่ boost 2 บาร์ 4ครับผมคันนี้อยู่ที่ boost 2 บาร์ 4 high boost ครับผมแต่วิ่งจริงๆก็วิ่งอยู่แค่ประมาณ2 บาร์ 2 บาร์ 2เวลา ล่าสุดเวลาดีที่สุดอยู่ 12.1 ครับผมเดี๋ยวซีวิคคันนี้เดี๋ยวยกหน้าที่ให้พี่ออฟเป็นคน บอกรายละเอียดดูบ้าง ครับผมเชิญเลยครับ
ครับมาดูเจ้า Civic คันนี้ Civic คันนี้เป็นเครื่อง R18 ครับ
ครับ
แล้วก็เจ้าของ ตอนแรกก็เดิมๆแต่อยากเพิ่มเติมก็คืออยากแรงขึ้นก็ขยับ step ขึ้นมาเรื่อยๆก็ทำการเปลี่ยนลูกก้านข้อทำผงทำฝาแล้วก็ตอนแรกก็จะเป็นระบบไฟก็คือระบบไฟเดิมแต่เจ้าของอยากได้ MFD เพราะว่าชอบ MFD มากก็เลย
อืม
จัด MFD ให้ชุดหนึ่งนะแล้วก็นี่ก็มี ก็ทำค่อนข้างทำครบนะครับแต่ใน step รถบ้านนะ step รถคือของ concept คือ body เดิม มีแค่แบบว่ามีฝาหน้าฝาหลังอะไรแบบนี้ไล่น้ำหนักเบาเฉยๆแต่ก็มันก็ไม่ได้เบามากนะครับก็คือเอาใช้งานกล่องก็เหมือนกันครับกล่องคนไทยเหมือนกันครับใช้กล่องคนไทยที่นี่ส่วนมากใช้กล่องคนไทยครับแล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรกงเกียร์ปกติก็ทำตามรถอยากซิ่งทั่วไปครับเกียร์ก็มีอยู่แล้วแล้วก็ภายในก็แต่งสวยตามสภาพก็คือถ้าสังเกตตามมาดูภายในผมก็ได้ครับตามมาดูภายใน นี่ครับภายในก็จะมีเบาะคู่หนึ่งเบาะหลังสังเกตครับอยู่ครบ แผงประตูอะไรพวกนี้อยู่ครบเพราะว่ารถเราเน้นใช้งานอยู่แล้วครับ นะอยู่ครบครับครบเลย คือตามจริงเรื่องทำรถทุกอย่างครับอยู่ที่เจ้าของครับเจ้าของอยากได้แบบไหนเราก็จัดให้แบบนั้นฮะแล้วก็เนี่ย คงคอนเซ็ปต์อยู่ละ รถเดิมใช้งานซิ่งได้ฮะก็ จบไปสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูคันต่อไปเป็นรถเจ้าสำนักเลยคันนี้เด็ดนะฮะเดิมจริงๆหมายถึงภายในนะฮะเดิมแต่ดูห้องเครื่องดูอะไรกันว่าเป็นเครื่องอะไรเดี๋ยวตามไปดูครับ
มาดูคันนี้กันบ้าง บอดี้ซิตี้ไม่ค่อยมีใครเขาทำกัน
คันนี้แนะนำเลยครับเป็นรถเจ้าสำนักเองนะฮะรถของฮาร์ดเองนะฮะคันนี้ จะบอกว่าเต็มไหมเต็มครับ มีลูกการท่อผงฝาแคมครบโบจะเป็นโทโบเดียวกับ jazz คันเมื่อกี้ที่เราได้ดูไปนะฮะ
กาเลต R50
ยา50เหมือนกันอันนี้ก็กล่องคนไทยเหมือนกันแล้วก็พวก เนี้ยก็คือทำการคิดเองว่าจัดทรงจัดอะไรเองว่ามันจะควรอยู่ในแบบไหนรูปแบบไหน หม้อน้ำเราก็ใช้หม้อน้ำใบเล็กเพื่อที่จะแบบว่า ลดภาระความร้อนคือให้อากาศ
ไทเทได้
ถ่ายเทได้อากาศเย็นเข้าห้องเครื่องได้นะฮะสังเกตนะฮะของเราคงคอนเซ็ปต์ครับแผงแอร์เรามีครบครับความเย็นอะไรพวกนี้เราครบหมดฮะ
ครับผมคันนี้ก็ระบบทำความเย็นเป็นระบบ standard รถแผงแอร์เต็ม ครับผม ใช้งานได้ปกติทุกอย่างหม้อน้ำเรื่องระบบ ความร้อนเราไม่มีปัญหาระบบน้ำมันทุกอย่างปกติจะมี regulate HYB ปั๊มติ๊กวาโบ400 ลิตร ครับผมหัวฉีดบอส ID 1000รางหัวฉีดจะเป็นของ BRD ครับผมแรงม้าคันนี้อยู่สุทธิอยู่ที่ 461 แรงม้า แต่ boost อยู่แค่ประมาณ 2 บาร์ ครับผมเพราะรถใช้งานเน้นรถใช้งานด้วยคันนี้ รถคันนี้ส่วนมากจะขับใช้งานพาที่บ้าน พาครอบครัวต่างจังหวัด เช่น ประมาณต่างจังหวัดก็จะมีพวกขับต่างจังหวัด วิ่งเชียงใหม่บ้าง เพชรบูรณ์อุดรเราไปหมดคันนี้ ลองดูสภาพรถโดยรวมได้ครับผม
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูภายในคันนี้เลยภายในคันนี้นี่แบบว่า
ครับภายในภายนอกคันภายในภายนอกคันนี้เน้น standard
รถ รับลูก <laughs> รถรับลูกรถรับส่งลูกไปโรงเรียนนี่ครับเห็นไหมครับ
ครับลองดูได้เลยครับ
เบาะนี่ยังสภาพเดิมๆสีเดิมๆเลยครับภายในเดิมๆ
บ้านๆแน่นอน
ก็จะมีแค่แบบว่า Defi ชุด Defi พวงมาลัย แค่นั้นเลย แล้วก็คันนี้ช่วงล่างก็ใช้เป็น แก๊ป
แบบ SS
SS ครับแก๊ป SS เซตใหม่
ครับผม
ก็ตามปกติยางก็ใช้ตาม concept รถซิ่งทั่วไปอาจจะเป็นตอง8 R1R แล้วแต่ใครจะเลือกใช้เราก็คง concept แค่นั้นแต่ว่าสีเราต้องเก็บไว้ก่อน
ครับผม
สีที่นี่ต้องเก็บไว้ก่อนแต่ละคันก็ ไม่เจ็บก็เงาไม่เงาก็สวยแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะก็มีหลายคันครับ
ครับผม
ก็ลองพิจารณากันดู
ลองติดตามผลงานกันได้ครับลองดูสำหรับ คนที่ต้องการรถบ้านอยากซิ่งรถใช้งานอยากแรง ใช้งานทางไกลได้ ครับผม
นี่ครับคุณออฟเฟอร์ฮะมีอะไรอยากจะแนะนำไหม
ครับ ก็สำหรับคนที่จะเข้ามาทำหรือว่าคนที่อยากจะเริ่มทำรถหรือว่าอะไรก็อยากแนะนำให้มาปรึกษาก่อน
ครับ
คือคุณวางงบมา งบคุณมีเท่านี้คุณอยากได้อะไรบ้าง
อืม
ใช่ไหมฮะคือถ้างบคุณมีเยอะคุณก็ได้กำลังเยอะตามไปแรงม้าเยอะตามไปใช่ไหมฮะคือของที่คุณได้ก็เป็นของดีอยู่แล้วคือเราไม่ได้ใช้ของไม่ดีอยู่แล้วเราใช้ของดีแต่ก็เราก็ใช้ตามงบ คืออย่าง step เดิมๆอย่างที่ฮาร์ดบอกไว้ตอนแรกก็คือ step เดิมๆก็แค่เปลี่ยนกรองทำ air duct หัวช่วงหัวฉีดธรรมดามันก็ขับสนุกขึ้นแล้วแต่ถ้าคนแบบขับไปแล้วเซียนอยากแรงขึ้นอีกมันก็มี step ต่อไปคือทำรถยังไงจริงๆแล้วมันไม่มีวันสิ้นสุดหรอกครับมันอยู่ที่ความพอใจของเราเองว่าเราจะลงตัวแค่ไหนอย่างรถผมตอนแรกผมว่า ผมเป็นโตโยต้าที่ น่าจะฮาร์ดน่าจะทำแรกๆมั้งโตโยต้ารุ่นเก่าที่ฮาร์ดทำน่าจะเป็นเครื่องแรกนะใช่ไหมน่าจะเป็น
ก็ ช่วงแรกๆ
ช่วงแรกๆเลยครับก็
เป็นบล็อกเก่าช่วงแรกๆเลย
บล็อกเก่าช่วงแรกๆก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมาเอาไงเราก็เอาเลยเข้าลองดูสุดท้ายก็ happy ก็มันก็ไม่มีอะไรมากมันก็อยู่ที่ตัวเราคือทำด้วยความที่แบบว่าด้วยความที่ว่าเป็นน้องไว้ใจเราเชื่อใจเห็นทำรถมาแบบเห็นมาตั้งแต่อยู่ร้านเก่าอยู่ตั้งแต่ตัดติด Defi ธรรมดายังไม่ได้ทำเครื่องทำอะไรจนแบบว่ามาทำจนอย่างนี้ก็คือคล้ายๆแบบว่าเปิดมานานสั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆเห็นประสบการณ์เขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเห็นรถทำวิ่ง11วิ่ง12วิ่ง12ใน body แบบว่าสภาพน้ำหนักรถคือน้ำหนักรถของที่อู่เนี้ยน้ำหนักรถไม่ได้แบบว่าไล่ลงจนแบบว่าอย่าง jazz นะครับ jazz ก็ ตันกว่าครับ
อันหนึ่ง
อืม
ตันหนึ่งเกือบตันสองตันหนึ่งเกือบตัน
ประมาณหนึ่งกว่า
อืม
สองเราใส่ว่า
สดสด
คือคง concept ว่าเฮ้ยรถเดิมเราไม่ตัดอะไร
ใช่ครับ
อาจจะแบบว่าถอดเบาะอะไรธรรมดาซึ่งส่วนมากรถไปแข่งสนาม
อืม
ก็ถอดเบาะถอดอะไรไล่น้ำหนักธรรมดาแต่นี่ก็คง concept ว่าเฮ้ยรถบ้านใช้งานแอร์เย็นเพลงเพราะ
ใช่สามารถขับ
แค่นั้นเพราะรถที่นี่ไม่มีถอดคอมแอร์
คอนแอร์อยู่ครบ
ใช่คอมแอร์แอร์เย็นเปิดแอร์
ใช่ครับสามารถขับทางไกลขับเที่ยว
แอร์เย็นเพลงเพราะ
สามารถขับทางไกลขับเที่ยวได้ทุกคันเพราะว่าที่จัดทริปล่าสุดก็คือที่ไปเพชรบูรณ์มาล่าสุดก็คือน่ะ
ได้
รถที่ทำที่นี่นั้นก็ขึ้นเขากันไปปกติไม่มีปัญหารถ
ก็ไปกันทุกคัน ใช่ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน
ขับ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีขับแช่ได้ใช้งานได้
แต่อากาศเมืองไทยตอนนี้ก็นิดนึง
คืออยากฝากว่าถ้าใครอยากคงคอนเซปต์ว่าเป็นรถบ้านที่สามารถซิ่งได้เที่ยวได้เนี่ยครับก็ลองเข้ามาดูครับคือลองตัดสินใจดูครับเพราะว่า
ก็มีกันบ้าง
ผมไม่ได้เชียร์หรือว่าอะไรเพราะว่าประสบการณ์ตรงผมก็โดนมากับตัวเองว่าเฮ้ยมันโอเคมัน work จริงนะฮะก็ฝากไว้ตรงนี้สำหรับใครที่เข้ามา
รถบ้านอยากซิ่งใช้งานด้วยอะไรด้วย
รถบ้านอยากซิ่ง วิ่งมาใช่
ไม่ใช่ว่าทำแล้วต้องจอดอย่างเดียวประมาณนี้ครับก็
แล้ว
รถ400-500ม้าก็ขับไปจังหวัดได้ที่นี่ไม่จำเป็นว่าทำ400-500ม้าต้องจอดแล้วสไลด์ไปสนามเราจะเน้นว่าขับไปทุกคัน ประมาณนี้ครับ
ก็สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดที่จะเข้ามาอะไรแบบนี้ก็ติดต่อทางหน้าเฟซก็ได้ครับทางเฟซ inbox อะไรมาก็ได้ครับหรือว่าหน้าเพจก็ได้ติดต่อมาได้เลยมีคนตอบอยู่แล้วแน่นอนนะฮะก็สงสัยอะไรก็สอบถามมาได้อยากจะเข้ามาทำหรือว่าอยากจะเข้ามาอะไรก็เบอร์โทร
เบอร์โทรผม 0830050138 ครับ
เฟซบุ๊กชื่ออะไรครับ
Hard Diffie ครับภาษาไทย Hard ก็นกฮูกสระอารอเรือกรันททหารแล้วก็เป็นวรรค Diffie ก็ดอเด็กสระอี for fun for fun สระอีไม่เอกครับผมตรงชื่อ
แล้วก็เพจครับ HP Service and Tuning ครับ
ครับผม
ครับฝากไว้ตรงนี้ก็ใครที่สนใจก็เข้ามาได้เลยครับ
ลองเลือกชมผลงานดูผลงานกันก่อนก็ได้ครับ
ใช่ดูของงานได้ก่อนใครอยากทำอะไรก็โทรติดต่อได้เลยครับโดยตรงนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ครับผม
กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ